เอาละครับวันนี้กลับสวัสดีทุกคนด้วยครับพบกับแอป xworld ครับสำหรับแอป xworld นะครับผมก็ได้เล่นมาค่อนข้างที่เป็นแอปแอปเดียวที่เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมครับที่ยาวนานมากๆนะครับผมบอกไปเลยนะว่าและปัจจุบันเนี่ยก็คือราคาเหรียญครับได้พีคขึ้นนะครับผมสำหรับเหรียญบิวเหรียญบิวนะครับณปัจจุบันนะครับผมโอ้โหราคาโคตรดีเลยครับจนทำให้ผมได้อยากกลับมาเล่นอีกเหมือนเดิมครับผมเราก็จะเห็นนะครับในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเห็นไหมราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับและช่วงนี้เนี่ยระดับนะครับค่อนข้างพีคที่สุดแล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยอยู่ในช่วงแก็บตรงนี้นะครับและผมก็ยังไม่ได้ถอนนะเพราะว่าผมคิดว่าอยากจะรอในส่วนของกราฟให้มันเป็นแบบนี้แหละและวันนี้นะครับจะมารีวิวกับเพื่อนดูเลยครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับกับแอป xworld นะครับผมถ้าเราดูอยู่ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นแนวโน้มค่อนข้างเยอะครับหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยคนค่อนข้างที่จะหายไปเยอะนะครับเพราะว่าราคามันนี่แบบต่ำเตี้ยได้ดินมากนะครับเพราะว่าเวลาเราจะได้เหรียญบิวมาเนี่ยเราก็มาแลกได้ในส่วนของ ยู เอส ดี ที เนี่ยราคาค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ณปัจจุบันครับได้มีการพลีขึ้นไปนะครับผมนี่อยู่จุดไฮตรงนี้ครับผมราคาโคตรดีเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ยู เอส ดี ที ครับแล้วราคาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าขายคุ้มค่าคุ้มราคามากถ้าใครนะครับฟาร์มเหรียญบิวได้นะครับผมนำมาขายแบบนี้นะครับผมเนี่ยขายได้แบบง่ายๆเลยนะครับนี่เราสามารถติ๊กขายแล้วก็แปลงเป็น ยู เอส ดี ที เรียบร้อยครับหนึ่งอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสอง บิวเนี่ยตกอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ดอลครับปกติแล้วนะครับถ้าย้อนไปหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ดอลนะครับแต่อันนี้เนี่ยขึ้นเป็นเป็นเท่าตัวเลยนะครับอันนี้เนี่ยคุ้มกับการที่เราเนี่ยจะฟาร์มเหรียญบิวนะครับผมผมบอกเลยนะและเหรียญบิวนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวิธีการหาเหรียญบิวที่ง่ายที่สุดณปัจจุบันนะครับมีตรงไหนบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกครับสัตว์เลี้ยงสปิริตได้นะครับจะได้เหรียญบิวเยอะกว่าชาวบ้านนะครับตรงนี้นะครับให้เพื่อนเนี่ยติ๊กตรงนี้เลยสปิริตนะครับผมติ๊กเข้าไปครับช่วงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าใครซื้อทันช่วงที่ราคานะครับที่มีโปรโมชั่นนะครับจะแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากณปัจจุบันเนี่ยเหรียญบิวมันขึ้นนะครับผม Spirit เนี่ยราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณสามร้อยเวอร์ครับผมตรงนี้เลยนี่นะครับผมเราสามารถซื้อได้และณปัจจุบันเนี่ยเหลือ NFT นะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับในแพ็คนี้นะก็ถ้าใครสนใจนะครับสิทธิประโยชน์เนี่ยบอกเลยนะคุ้มค่ามากเพราะว่าเวลาเราฟาร์มเหรียญบิวเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราจะได้นะครับผมก็คือ เหรียญบิวครับที่มันจะเพิ่มขึ้นและโบนัสในการขึ้นของเวอร์ด้วยครับเราจะได้ทั้งสองเหรียญที่มันมากมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญเวอร์และก็เหรียญบิวนะครับและก็โชคลาภที่เราจะได้จากการไปเปิดสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมณปัจจุบันเนาะแล้วเราก็สามารถเข้าไปซื้อในตลาดได้นะครับตรงนี้เนาะอ่าใครที่อยากแบบว่าไม่อยากซื้อ Spirit มาแล้วก็มาสุ่มหาระดับเลยนะครับหรือว่าอยากจะซื้อในตลาดเลยก็สามารถซื้อได้นะครับผมและในส่วนของแอปต่างๆนะครับณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแอปคือเกมมาใหม่เนี่ยมันก็เยอะใช่ไหมครับเราเนี่ยก็สามารถล่าเหรียญบิวได้ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็จะบอกอยู่นะครับตามโหมดนะอันนี้มือใหม่นะที่ยังไม่เคยแบบว่าเข้ามานะครับรางวัลเหรียญบิวที่สูงนะครับผมแนะนำว่าให้ดูตรงนี้เป็นหลักเพราะว่า เกมแต่ละเกมนะครับที่ปล่อยออกมาใหม่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรม ให้เหรียญบิวเรามันเยอะนะครับกว่าเกมอื่นๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวเกมปลาก็ได้นะครับเกมปลานะถ้าสมมุติว่าเราโหลดเล่นเนาะถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นใครที่เล่น Honkai อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะ Honkai ได้ตั้งแสนหกบิวเลยนะครับผมแสนหกบิวเนี่ยเราสามารถเช็คดูตรงนี้ได้ครับมันก็จะเป็นภารกิจนะครับเล่นสิบนาทีนะครับเข้าแอปอย่างนี้เห็นไหมถ้าใครที่มี Xpirit อ่ะจะได้นะครับตัวเหรียญบิวตรงนี้เยอะกว่าปกตินะครับผมจะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเราอยู่เห็นไหมเล่นถึงระดับทรงระดับสามนะครับเล่นเกมเนี่ยก็ได้เหรียญบิวมาประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเรื่องของเหรียญบิวที่เขาแจกนะครับเราสามารถดูเกมตรงนี้ได้แต่หลักๆนะครับส่วนใหญ่แล้วนะเอาจริงผมเนี่ยชอบเล่นเกมแบบว่าอืมมีการเดิมพันอ่ะผมผมชอบแบบนี้นะครับผมชอบเอาเหรียญบิวเนี่ยมาเดิมพันแล้วมันก็จะมีกิจกรรมให้กับเราด้วยเห็นไหมครับอ่ากิจกรรมให้เราด้วยถ้าเราเดิมพันแบบว่าหนึ่งถึงหนึ่งแสนบิวนะครับผมเราก็จะได้เหรียญบิวกลับคืนด้วยอย่างนี้นะครับผมผมชอบเล่นแบบนี้แหละประมาณนี้นะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเข้าไปในตัวเกมแต่ละเกมนะครับผมเขาก็จะมีแบบว่าให้เราชิง แข่งขันนะครับโดยการเลือกหมายเลขอะไรแบบนี้นะครับแล้วให้เราเนี่ยเดิมพันด้วยบิวนะครับเราก็เลือกบิวเลยทีนี้เราไปดูเรื่องรายได้ครับรายได้เนี่ยอ่ะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับผมซึ่งการถอนเนี่ยง่ายๆเลยครับพอเราไป swap เหรียญจากเหรียญบิวนะครับหรือเหรียญเวอร์นะทุกอย่างเลยนะครับมันขึ้นหมดนะตอนนี้พอเรา swap ออกมาเนี่ยมันจะเป็น ยู เอส ดี ที ใช่ไหมอ่ะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมสามารถถอน ยู เอส ดี ที เนี่ยตั้งแต่วันไหนเวลาไหนนะครับอ่ะอันนี้ก็คือประวัตินะครับประวัตินะเดี๋ยวผมจะเอาประวัติตั้งแต่วันแรกนะครับวันแรกเนี่ยนี่เนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่ผมเริ่มถอนครั้งแรกนะครับตั้งแต่วัน ที่สามเดือนสองนะครับก็คือเดือนกุมภาที่แล้วก็ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยกี่เดือนแล้วแปดเดือนเต็มๆนะครับแปดเดือนเต็มๆเนี่ยสามารถนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่ผมเริ่มถอนเห็นไหมถอนครั้งละสี่ร้อย สามร้อยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ก็มีนะครับผมเป็นพันก็มีนะก็มันขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาแล้วก็การฟาร์มของเรานะครับว่าผมเนี่ยชอบเล่นเกมแนวเดิมพันอยู่แล้วใช่ไหมผมก็จะค่อนข้างมีเยอะนะครับบางทีผมก็ค่อนข้างมีเยอะบางทีก็ไม่มีเหมือนกันบางทีก็ไม่ได้ถอนนะครับซึ่งถอนมาเรื่อยๆนะทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับเน้นๆก็คือ สี่หมื่น เลยนะผมขี้เกียจแบบว่าเอามาบวกให้เพื่อนดูนะครับแต่ผมเอาจำนวนที่ถอนทั้งหมดนะครับผมที่เข้าบัญชีนะเอามารวบรวมให้กับเพื่อนดูทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับกับรายได้ของ xworld อันนี้เนี่ยไม่รวมกับการถอนเข้าอันนี้ไม่รวมกับการถอนแบบโทเค็นด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีการถอนแบบสองรูปแบบเข้าแบบธนาคารและก็เข้าแบบ โทเค็นนะครับผมประมาณนี้อ่าล่าสุดนะครับที่ถอนนะก็คือวันที่สิบนะครับอ่าวันที่สิบแปดล่าสุดเลยแล้วสิบแปดเดือนสิบเมื่อกี้นะครับสี่วันที่แล้วเนาะอันนี้คือการถอนส่วนใหญ่เนี่ยผมจะถอนหนึ่งสัปดาห์ผมจะถอนหนึ่งครั้งนะครับแล้วแต่ช่วงเนาะหนึ่งสัปดาห์ถอนหนึ่งครั้งการถอนเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะครับรูปแบบแรกเนี่ยการถอนแบบนี้เนี่ย เนี่ยการถอนแบบนี้คือการถอนเข้าธนาคารนะครับถ้าผมเลือกการชำระแบบนี้ใช่ไหมครับปุ๊บอ่ะมันจะเข้าแบงก์เลยนะครับเห็นไหมมันจะมีการถอนแบบค่อนข้างหลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็คือเป็นเงินเข้าธนาคารเลยนะครับรูปแบบที่สองเนี่ยก็คือ บี เอส ซี นะครับ Binance Smart Chain อ่าเราก็เลือกแบบนี้ได้เลยแบบที่สองคือ Polygon นะครับผมนี่เห็นไหมแบบที่สามก็คือ ที อาร์ ซี ยี่สิบ คือถอดนะครับเห็นไหม มีสี่รูปแบบนะครับเราสามารถเลือกได้เลยสะดวกง่ายมากครับการถอดนะสำหรับเกมนี้นะครับผมอ่ะถ้าถอนถอนอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ประมาณหนึ่งนาทีอ่ะนะครับผม รอไม่เกินหนึ่งนาทีอ่ะเงินจะเข้านะครับเงินจะเข้าในส่วนของธนาคารเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเก้าร้อยสามสิบห้าบาทนะครับในการแลกนะยี่สิบเก้า ยู เอส ดี ที นะครับเดี๋ยวผมขึ้นจอให้ดูนะครับภายในหนึ่งนาทีจริงๆนะครับว่าตัวเหรียญเนี่ยหรือเงินที่จะเข้าธนาคารนะครับเข้าเลยนะประมาณนี้นะครับโอเคก็รีวิวประมาณนี้นะครับการเล่นของเกม xworld ไม่มีอะไรยากนะครับเล่นง่ายนะครับฟาร์มเหรียญง่ายครับผมหนึ่งวันเนี่ยมากดอย่างนี้ก็ได้ก็ได้เหรียญแล้วนะครับผมหรือถ้าเราอยากจะเข้าไปเล่นนะครับในตัวละเกมอ่ะในเกมนะครับก็จะมีกิจกรรมของเกมแต่ละเกมต่างๆนะครับโอ้ยอันนี้ได้แปดแสนเลยนะครับเกมนี้นะโคตรเยอะทุกคนโอ้ดูดิโอ้โห ใครอยากจะฟาร์มเงินนะครับผมนี่เห็นไหมฟาร์มได้นะครับผมผู้เล่นใหม่เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหเหรียญเบอร์ทั้งนั้นเลยนะครับผมผมก็เล่นอย่างนี้แหละเวลาว่างเอาเอาเอาแบบว่าเล่นเฉพาะเวลาว่างแล้วกันนะครับสำหรับแอป xworld นะสามารถทำเงินให้กับเราได้จริงๆนะครับฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย